มาครับคุณผู้ชมใครกำลังมองหา Vios สีดำดุๆแบบนี้ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งคลิปนี้ห้ามพลาดครับ Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2019 ฮะตัวรองท็อปป้ายแดง 700,000 กว่านะครับวันนี้ราคาหารครึ่งผ่อนเริ่มต้นที่ 6,200 เองนะครับออปชั่นฟังก์ชันแบบจัดเต็มเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันครับจอทัชสกรีนมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับแอร์ออโต้เบาะเป็นหนังเรียบร้อยหมดแล้วสำหรับ Vios 1.5 รุ่น Mid โครงสร้างเดิมเกรด A ครับเดี๋ยวคลิปนี้ไล่เลียงโครงสร้างให้ดูเหมือนทุกคลิปที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับดูคลิปนี้คลิปเดียวตัดสินใจได้ผมแงะให้ดูรอบคันใครสนใจ Vios รถที่มีความอึดถึกทนประหยัดใช้งานง่ายอะไหล่ไม่แพงอู่ทุกอู่ซ่อมเป็นคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดได้รถสีดำไมล์แค่ 90,000 กว่าราคาไม่แพงด้วยไปชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่สนใจ Vios มือ2ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับ Vios มือ2ฮะพบกันกับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดู Vios สีดำดุๆอีกหนึ่งคันนะฮะซึ่งเป็นตัวรองท็อปคุณผู้ชมครับ นานๆนะจะมีตัว Vios ที่เป็นสีดำนะครับ ค่อนข้างจะหายากเหมือนกันนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยตามที่เห็นในช่องผมเองนะครับ ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงิน สีขาวซะส่วนใหญ่นะครับ แต่เราลืมไปว่ายังมีใครอีกหลายคนนะครับที่ชอบรถสีดำนะวันนี้ครับเพื่อตอบสนองนะเพื่อตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ชอบรถสีดำเป็นทุนเดิมนะครับหรือว่าสีอะไรก็ได้ ขอให้รถสวยรถเกรด A รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำคันนี้ตอบโจทย์คุณผู้ชมแน่นอนครับกับ Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2019 ครับเรียกว่าเป็นโฉม Gen 3 นะครับบางคนเรียกว่า Gen 4 ก็ได้นะฮะแต่มันคือ Gen 3 ที่เป็นโฉม Minor Change นะครับและปี 19 เนี่ยเปลี่ยนชื่อเรียกจาก JEGS เนี่ยเป็น Entry Mid และ High ครับ คันนี้คือรุ่น Mid เป็นตัวรองท็อปนะคุณผู้ชม ป้ายแดง 705,000 นะครับ ป้ายแดงเนี่ยไม่ถูกเลยนะสำหรับ Vios คันหนึ่งนะยุคนั้นนะครับปี 19 เนี่ยณยุคนั้นไม่ถูกเลยนะสำหรับ 750,000 บาทครับ วันนี้ราคาหารครึ่งฮะคุณผู้ชมเอาไปเลยครับ 369,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,200 บาท คุณผู้ชมเลขไมล์คันนี้ประมาณ 90,000 กว่าโลเองนะรถไมล์ไม่ถึงแสนจัดว่าอยู่ในกลุ่มที่ไมล์น้อยเลยนะครับสำหรับรถ 5 ปีนะครับ 5 ปีเนี่ยเฉลี่ยการใช้งานของตัวรถคันนี้นะปีหนึ่งอ่ะหมื่นกว่าโลเองคุณผู้ชมนะครับปีหนึ่งหมื่นกว่าโลเองสำหรับการใช้งานรถคันนี้ครับแน่นอนฮะรถของทางเพชรยนต์ทุกคันรถที่ผมนำมารีวิวฮะคัดเกรด A มาให้เรียบร้อยแล้ว พวกนี้จะเป็นรถหน่วยงานครับประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกนะข้อดีของรถหน่วยงานคืออะไรผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปเลยนะครับข้อดีของรถหน่วยงานคือเขาถูกเรียกเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลทุกหมื่นโลหรือทุก 6 เดือนนะครับเป็นข้อบังคับเป็นสัญญากำหนดไว้เลยเพราะฉะนั้นรถที่ผมนำมารีวิวให้คุณผู้ชมเนี่ยรถที่ผมนำมาถ่ายทุกคันเนี่ยผมคัดให้เรียบร้อยแล้วผมดูให้เรียบร้อยแล้วว่าโอเคโครงสร้างเกรด A ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำประวัติศูนย์เดิมแท้ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกตามที่ผมแจ้งไปและผมตรวจสภาพรถให้ฟรีอีก 274 จุดครับ การันตีให้คุณผู้ชมได้มั่นใจฮะว่ารถของเราเกรด A โครงสร้างเดิมแท้เป็นยังไงครับ ทุกชิ้นส่วนในตัวรถคันนี้ครับ เป็น part เดิมโรงงานนะครับ แจ้งกันไปตามนี้เลยนะครับ กับราคา 369,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,200 ก่อนจะเข้าไปดูคลิปครับ ฝากคุณผู้ชมฮะกดไลค์ครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันให้จบนะผมไล่รายละเอียดให้ดูโครงสร้างทั้งคันเหมือนเดิมนะครับ ใครสนใจเบอร์โทรหน้าคลิปครับ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์ครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับ เบอร์โทรหน้าคลิปนี้เป็นเบอร์โทรส่วนตัวผมเลยนะครับ ไม่ต้องโทรเรียกว่าโทรไปเนี่ยไม่ติดแอดมินไม่ติดโอเปอเรเตอร์คนไหนนะครับ เป็นการโทรหาผมส่วนตัวโดยตรง ผมรับสายเลยบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขาย รับสายโดยตรงนะครับ เบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ add ไลน์มาพูดคุยกับผมได้โดยตรงนะครับ ไม่มีแอดมินตอบ ผมตอบเองกับมือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยสำหรับตัว Vios Gen 3 ตัว Mid ตัว Mid เนี่ยเทียบเท่ากับตัว G ก็คือตัวรองท็อปนะครับ ป้ายแดง 705,000 บาทนะครับ กับบางที่เนี่ยก็จะไปอยู่ที่ 725,000 ก็มีสำหรับตัวโฉมตอนออกแรกๆเนี่ยจะประมาณ 725,000 นะฮะก็จะมีการปรับลดราคาหลังจากที่มันขายมาสักระยะหนึ่งนะครับจะอยู่ประมาณ 705,000 699,000 จะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่วันนี้ 369,000 คุณผู้ชมครับโคตรถูกและไมล์ไม่ถึงแสนไมล์90,000 กว่าๆเดี๋ยวไปดูหน้าเลขไมล์กันอีกทีนึงว่าไมล์เท่าไหร่เรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับผิวพรรณด้านหน้าฮะสีดำเนี่ยบางคนกังวลในเรื่องของการเป็นรอยขนแมวคันนี้เนียนๆนะครับ body เดิมๆผิวพรรณเดิมๆเรียบเนียนเสมอกันสวยงดงามแบบนี้ครับชุดไฟหน้าฮะสำหรับตัว Mid ครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วครับมีไฟหรี่ฮะทำหน้าที่นะครับเป็น daytime ไปในตัวด้วยจริงๆ daytime ตัวด้านล่างเนี่ยเป็นของแท้ตัวนี้ก็คือ daytime running light แต่ไฟหรี่ด้านบนหน้าตัวรถเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็น daytime ได้เหมือนกันนะครับเวลาเราเปิดไฟหรี่กึ๊บมันก็จะเป็น LED แบบ line guiding เดินเส้นสายแบบนี้สวยๆมาแบบนี้เลยนะครับไฟหน้าโคมหลักเป็นโปรเจคเตอร์ฮะตัวไฟเลี้ยวเป็นหลอดฮาโลเจนครับโลโก้ Vios สลักไว้แบบนี้นะครับรอยต่อของกันชนกับแก้มครับแนบสนิทติดกันดีครับผิวพรรณเรียบเนียนเสมอกันนะครับรอยนะฮะไม่มีเลยนะครับในเรื่องของเขาเรียกว่า รอยลักยิ้มต่างๆนะครับดูนะเหลี่ยมสันคมชัดไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีอะไรเลยนะครับ Daytime Running Light ฮะ LED แบบ 4 เมตร ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วใน Vios 1.5 รุ่น Mid นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้า มีพร้อมสำหรับการที่มีหมอกลงนะก็เปิดใช้งานได้ปกติทั่วไปเลยนะครับแต่ส่วนมากผมมองว่ามันเป็นการประดับมากกว่า ไฟตัดหมอกมันทำให้รถดูหล่อขึ้น มันดูครบขึ้นนะครับผิวพรรณด้านหน้าสวยๆครับฝากระโปรงไม่มีริ้วรอยอะไรนะครับฝากระโปรงเนี่ยถามว่าเก็บไหมนะครับรถสีดำผมกล้าบอกคุณผู้ชมได้เลยนะครับว่ามีการเก็บบ้างแหละนะครับไม่มากก็น้อยนะครับมันจะเป็นเรื่องของรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะแต่ไม่ได้มีบุบมาแน่นอนนะครับจะเป็นในเรื่องของการเก็บรอยสะเก็ดหิน มันจะมีอยู่แล้วเข้าหน้ารถเนาะเราทุกคนทราบดีนะครับว่า รถกับรอยสะเก็ดหินเป็นของคู่กันนะครับเราเลี่ยงไม่ได้จริงๆตรงนี้นะครับต่อให้ดูแลรถดีขนาดไหนนะฮะรถหน่วยงานครับเราไม่ใช่รถยุโรปนะที่จะไปเคลือบ ต้องพูดตรงๆนะสมัยเนี้ยเขาจะมีฟิล์มใสกันรอยนะครับ เคลือบเซรามิกทั้งหลายนะครับณยุคนั้นนะครับณปัจจุบันเนี่ยรถหน่วยงานครับเขาไม่ได้ลงทุนขนาดนั้นนะครับเราเนี่ยอาจจะต้องไปดูแลเองถ้าเป็นรถบ้านอะไรแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าคนดูแลรถดีเนี่ยเขาเคลือบแก้วกันอะไรแบบพวกนี้นะมันก็จะแพงนะอาจจะพวกนั้นอาจจะลดรอยการเป็นสะเก็ดหินได้ดีนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะเรามาดูที่ล้อยางล้อแม็กกันต่อนะครับแม็กเดิมโรงงานครับยางฮะเป็น Nexus นะครับก็ดิสเบรก4ล้อเรียบร้อยแล้วนะฮะ ABS นะครับเสริมแรงเบรก BA กระจายแรงเบรก EBD มีให้ครบถ้วนหมดเลยในเรื่องของระบบขับขี่และความปลอดภัยนะครับยางได้มาเป็นปี 21 ครับดอกยางร่องยางเหลือแน่นๆคุณผู้ชมรถไม่น้อยนะครับดอกยางร่องยางลึกๆแบบนี้นะครับดอกยางไม่มีสึกไม่มีหลอมีบ้างเล็กน้อยแต่คือใช้งานได้อีกระยะยาวๆนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อฮะดู ความสดใสของ โครงสร้างของซุ้มล้อนะครับเบ้าโช้คนะครับมาร์คสีโรงงานรอยครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีโดนแกะโดนแงะไม่มีรอยบิ่นอะไรนะครับงดงามเลยเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดเป๊ะๆแบบนี้กระจกมองข้างครับได้มาเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวครับฟิล์มฮะได้เกรดเป็นลามิน่าครับหน้า 40 รอบคัน 60 ครับเป็นลามิน่าด้วยเรียกว่าฟิล์ม top grade และสำหรับปัจจุบันนี้นะติดรถธรรมดานะครับมันจะมี top กว่านั้นนะที่ติดรถแพงๆนะครับก็คือฟิล์มรอบคันเนี่ยโห 2-3 หมื่นนะฮะอันนั้นมันคือแบบ super grade นะครับอันนี้จัดอยู่ในกลุ่มที่ราคาอยู่ประมาณ 7-8,000 บาทสำหรับตัวฟิล์มลามิน่านะครับรอบคันเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเกรดคุณภาพดีแล้วนะครับก็ใช้งานได้ยาวๆนะฮะกระจกเนี่ยเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยนะครับนี่โตโยต้าทุกบานมี auto alarm สัญญาณการขโมยให้นะครับเดี๋ยวไล่โครงสร้างให้ดูนะ369,000 คุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,200 ใครที่ชอบรถสีดำครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนได้เป็นตัวรองท็อปออปชั่นครบๆแบบนี้นะฮะจอ touch screen แอร์ auto ครับมีให้ครบถ้วนหมดเลยพวงมาลัย multifunction และที่สำคัญนะคุณผู้ชมตัว Mid ครับมันได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเป็นตัว G เนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้าตัว Mid เนี่ยได้มาเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือเดิมจากป้ายแดงนะครับเบาะหนังแบบนี้เลย หัวน็อตเม็ดอาร์ค นะครับหัวน็อตเสาบีครับเดิมๆไม่เคยขยับมานะครับอาจจะมีฝุ่นบ้างนะเพราะรถสีดำมันจะเห็นฝุ่นได้ง่ายนะครับ ก็ถือว่าสวยเลยคุณผู้ชมครับคันนี้นะแผ่นเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกปี 2019 นะครับหัวน็อตเสาบีครับเดิมๆไม่เคยขยับผมไล่โครงสร้างประตูให้ต่อนะครับดูรถมือสองเนี่ยดูยังไงผมพาดูทุกคลิปทุกคันอยู่แล้วนะครับพี่ๆสบายใจได้ผมรีวิวให้ดูละเอียดครับพี่ๆทางต่างจังหวัดเนี่ยจะได้เห็นสภาพรถเนี่ยว่ามันสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับเพราะว่าบางคนอยู่ไกลนะลูกค้าผมบางทีอยู่ใต้อยู่เหนืออย่างนี้นะครับก็มาซื้อที่ผมนะครับเพราะว่าอะไรฮะผมรีวิวให้ดูละเอียดนะครับเหมือนกับพี่เขามาดูรถเองอยู่แล้วนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คชัดๆแบบนี้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยการที่เราได้รถโครงสร้างเกรด A ไปใช้นี่คือการเลือกซื้อรถมือสองที่แบบว่าโอเคสุดแล้วสำหรับผมนะโครงสร้างในเรื่องของการ ในเรื่องของเครื่องยนต์ช่วงล่างนะครับมันผ่านการ maintenance ศูนย์มาตลอดอยู่แล้วพวกรถหน่วยงานนะครับข้อดีรถหน่วยงานเนี่ยบางคนมองว่ารถหน่วยงานเนี่ยใช้กันหลายมือนะมันจะช้ำนะอะไรนะคือเข้าใจครับ ในความคิดแบบนั้นน่ะผมเชื่อเหมือนกันนะมันจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่อย่าลืมว่ารถเนี่ยเราคัดครับคุณผู้ชมเราคัดเกรดมานะครับเราเนี่ยเลือกรถ จากทีมงานที่มีอายุงาน 25 ปีคุณผู้ชมอยู่กับรถยนต์เนี่ยขายรถยนต์มา 25 ปีนะครับคัดมาให้อย่างดีเรียบร้อยแล้วนะครับและตรวจสภาพรถให้อีก 274 จุด จากบริษัท Apple Auction นะครับเป็น Third Party นะฮะมาตรฐานสากลนะครับตรวจสภาพรถให้ฟรีอีก 274 จุดนะครับมีใบ cer การันตีตัวรถออกให้นะครับแล้วก็ออกในสัญญาให้การันตีการชนหนักหรือความจมน้ำนะครับ 369,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,200 คุณผู้ชมครับรีบเลยครับถ้าเกิดสนใจ Vios สีดำสักคันไว้ใช้งานนะครับ 085-536-6287 และคันนี้ไมล์น้อยด้วย 90,000 กว่าๆเองเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆทั้งคันเลยนะครับถือว่าสวยงามนะครับรีบกันนิดนึงนะฮะเบอร์โทรหน้าคลิปเลยบิวเพชรยนต์ครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการฮะเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยครับยินดีมากๆนะครับด้านหลังครับ สำหรับ Vios ตัว Mid นะฮะมันจะไม่มีโลโก้เหมือนตัว G แล้วตัว G เนี่ยมันจะมีโลโก้ตัว G ติดไว้มุมขวานะฮะแต่ตัว Mid เนี่ยไม่มีแล้วนะครับการที่ไม่มีเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่าเป็นรถปี 2019 นะครับมันจะไม่มีแล้ว Entry Mid High นะครับจะไม่มีโลโก้ด้านหลังติดจะมีแค่โลโก้ Vios ที่เดียวนะครับเราจะดูได้จากตรงไหนล่ะว่ามันเป็นรุ่นอะไรก็ดูได้จากสเปคเนี่ยแหละครับถ้าเป็นตัว High ล้อแม็กเนี่ยมันจะเป็นลายใหม่แล้วมันจะไม่ใช่ลายแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็ดูไฟหน้านะครับถ้าเกิดไฟหน้าแบบนี้ล้อแม็กแบบนี้เป็นตัว Mid แน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลังกันต่อนะครับไฟท้ายเป็น LED สวยๆนะครับทะเบียนเอาตามนี้ไปใช้เลยกล้องมองหลังนะมีให้เรียบร้อยแล้วนะมีจอทัชสกรีนมีกล้องมองหลังให้นะครับเวลาถอยก็ปลอดภัยนะครับสำหรับคุณผู้หญิงขับหรือว่าใครที่ขับรถแล้วไม่ชอบหันมามองครับก็มีกล้องให้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัว Mid นะฮะหัวน็อตฝากระโปรงครับเดิมๆเลยคุณผู้ชมไม่เคยขยับนะครับหัวน็อตฝากระโปรงด้านหลังไม่เคยขยับครับเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนรอยซีลเนี่ยเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้ นี่ เห็นไหมฮะเป็นรอยเล็บเลยซีลนุ่มๆครับฝากระโปรงเดิมๆไล่เคาะได้นะฮะรีวิวก็ได้เห็นแบบละเอียดละเอียดในราคา 369,000 คุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อน 6,200 และเอารถไมล์ 90,000 กว่าๆไปใช้นะครับได้เป็นตัวท็อปประหยัดจากป้ายแดงไปใช้อีกนะครับเนี่ยตะคงตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆเลยเนี่ยสวยๆนะฮะคุณผู้ชมงดงามเลยนะคุณผู้ชมครับดูด้านหลังกันนิดนึง เนี่ยเปิดขึ้นมานะครับเครื่องมือไม่แรงยังอะไรมีให้ครบหมดเลยนะครับซีลด้านขวาครับแผ่น damp อยู่ครบถ้วนฮะซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ลากยาวไปเลยเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้นะครับแผงตั้งท้ายฮะเดิมๆสวยๆนะครับนี่ฝั่งนี้ นะครับนี่เดิมๆสวยๆไล่มาเลย โอ้คุณผู้ชมงดงามนะไมล์ประมาณ 93,000 94,000 ประมาณนี้นะครับคันนี้เดี๋ยวพาไปสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์กันอีกทีหนึ่งนะครับด้านหลังเคลียร์เนาะนะ ร่องท้ายอะไรต่างๆนะครับร่องน้ำเนี่ย นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆเลย นะครับสวยงามฮะไฟท้ายไทยโคอิโตะสแตนเล่คันนี้ขออภัยนะครับไฟท้ายเป็นสแตนเล่เดิมๆนะครับสแตนเล่สองฝั่งนะครับนี่ นะครับเดิมๆเลยนะสวยงามคุณผู้ชมครับ 369,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,200 คุณผู้ชม หา Vios อยู่หรือเปล่าครับ รถที่เรียกว่าอึดถึกทนนะครับ ใครชอบสีดำเป็นทุนเดิม คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ผิวพรรณรอบคันสวยงามนะฮะ ไม่มีสีที่มันเป็นดงเป็นด่างเลย สีเดิมๆครับ มีการเก็บงานมาบ้างในเรื่องของเขาเรียกว่าความสวยงามนะครับ ถ้าเกิดว่ามีริ้วมีรอยอย่างเงี้ยผมก็ลูบงานเก็บงานให้ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบาน โครงสร้างรถเกรด A ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตรวจสภาพรถให้ฟรี 274 จุด 369,000 ได้ Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2019 ไปใช้นะครับ โคตรคุ้มนะฮะ ป้ายแดง 700,000 กว่านะครับรอยครีบ robot โรงงานติดตั้งอยู่ครบถ้วนครับรอยครีบ robot โรงงานคืออะไรผมแจ้งให้ฟังอยู่แล้วนะครับ คือรอยที่ robot จากโรงงานเนี่ยคีบตัวถังรถไปจุ่มสีจะทิ้งรอยนี้ไว้นะครับ โครงสร้างเดิมๆครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไล่ยาวลงไปเลย 369,000 คุณผู้ชมย้ำไปอีกรอบหนึ่งผ่อนแค่ 6,200 นะครับ ผ่อนแค่ 6,200 ดอกเบี้ยพิเศษมีให้ครับ 2.79% นะครับ ใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามาครับ รีบติดต่อเข้ามาเลยเบอร์โทรหน้าคลิปนะครับ เป็นเบอร์โทรส่วนตัวผมเลยนะครับ โครงสร้างรถเดิมๆเกรด A แบบนี้นะฮะ และก็ไมล์ไม่เยอะด้วย ได้รถสีดำไมล์น้อยไปใช้งาน ยังไงก็คุ้มคุณผู้ชมครับ ใครที่หา Vios ตัวรองท็อปไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน เบาะหนังตามที่ผมแจ้งไปสวยงาม เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟหน้าแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเค ไล่โครงสร้างให้ดูก่อนก่อนจะพาไปสตาร์ทเครื่องนะครับอึ๊บนี่แกะออกมาดูครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้ นะครับคุณผู้ชม 369,000 เอง ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,200 นะครับ เบอร์โทรหน้าคลิปเลย 085 536 6287 บิวเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ดึงเสร็จก็เก็บให้เขาดูนะครับนี่หัวน็อตเสาบีเดิมๆ ไม่เคยขยับ สติกเกอร์ลมยางนะครับติดตั้งอยู่ครบถ้วนแบบนี้ หัวน็อตเดิมๆครับมีแต่ฝุ่นนะไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ยรูปดูได้ นะครับ เดิมๆอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปบนตัวรถ เปิดฝากระโปรงหน้าเรียบร้อยแล้วหัวนน็อตเดิมๆหมดเลยประตูนะครับหัวน็อตแก้ม เดิมๆแบบนี้นะครับ ขึ้นไปบนตัวรถครับสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนิดนึง อ่ะ ดูเลขไมล์คุณผู้ชม 93,000 โล คุณผู้ชมครับ Vios 1.5 รุ่น Mid ไมล์ 93,000 โล คุณผู้ชมว่าน่าใช้ไหม แล้วดูใบสคบครับ ราคาผมไม่เคยบอกผ่านบอกเกินนะครับ 369,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,200 ครับ ไมล์ 93,000 ฮะราคาตามที่แจ้งไป หน้าคลิปหน้าใบสคบเลยครับ ราคาบริษัทให้ราคาไหน ผมขายราคานั้น ไม่เคยบอกผ่านบอกเกินแม้แต่บาทเดียวนะครับ จอทัชสกรีนมีให้เรียบร้อยครับ ขนาด 6.7 นิ้วครับ รองรับในส่วนของ T-Link ได้USB ได้ใส่ DVD ได้ครับบลูทูธได้ทั่วไปนะครับแอร์ครับเป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับเกียร์ออโต้ CVT แบบ7 speed หัวเกียร์เป็นสีดำเมทัลลิกหุ้มด้วยหนังอีกทีหนึ่งนะครับเป็นเกียร์แบบขั้นบันได จับคู่มาพร้อมกับเกียร์ CVT แบบ7 speed นะครับแอร์แบ็กคู่หน้าครับสีภายในครับเป็นสีดำตัดกับสี rose gold แบบนี้ตามสไตล์ของ Vios เลยนะครับก็จะมีแค่ตัว High หรือว่าตัว S เนี่ยที่เป็นตัวท็อปสุดจะเป็นสีดำกับแดงที่เหลือจะเป็นสีนี้หมดเลยนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานและสำหรับ Vios นะไฟฟิล์มเป็นลามิน่าเรียบร้อยดีนะครับสำหรับภายในออปชั่นฟังก์ชันก็จะประมาณนี้พวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับเป็น EPS นะ power ไฟฟ้า 3 ก้านแบบนี้นะครับ multi function เพิ่มเสียงลดเสียงเป็นโหมดคลื่นวิทยุอะไรทั่วไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันดีกว่าคุณผู้ชมสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าโครงสร้างด้านหน้าตัวรถห้องเครื่องสวยสดงดงามขนาดไหนไปฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์ครับ Dual VVTi ฮะ4สูบแถวเรียง DOHC ขนาด 1.5 ลิตร 1,500 ซีซีคุณผู้ชมครับ108 แรงม้าเพียงพอกับการใช้งานและผมบอกได้อย่างหนึ่งว่าโคตรทนนะครับ Vios โฉมไหนก็แล้วแต่โคตรทนครับอะไหล่ถูกฮะอู่ทุกอู่ซ่อมเป็นครับไม่จุกจิกครับไม่งอแงครับสำหรับ Vios ครับประหยัดน้ำมันด้วยในระดับหนึ่งอาจจะไม่เท่า Eco Car ปัจจุบันอย่างพวกยาริสนะครับแต่ในเรื่องของอัตราการเร่งที่ตอบสนองดีกว่านะครับวิ่งทางไกลทางใกล้ได้สบายหายห่วงและโคตรทน สภาพห้องเครื่องคือแห้งสนิทไมล์ 93,000 โลจัดว่าอยู่ในกลุ่มรถไมล์น้อยและราคาถูกด้วย 369,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,200 เท่านั้นเองนะครับ ห้องเครื่องแห้งสนิทแบบนี้นะเสียงเครื่องเดินนิ่งๆเลยคอท่อ mark สีโรงงานยังติดตั้งอยู่ครบถ้วนแบบนี้นะครับเนี่ย mark สีโรงงานสีชมพูสีเหลืองทั้งหลายนะครับสติกเกอร์มอกครับไม่ลอกไม่ถลอกครับตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คนะฮะตะเข็บเดิมไม่เคยโดนแกะโดนแงะนะครับเบ้าโช้คเนี่ยเป็นส่วนที่จะต้องดูอันดับแรกเลยเพราะว่ามันเปลี่ยนไม่ได้นะไอ้พวกชุดนี้มันเปลี่ยนได้หมดนะครับเบ้าโช้คเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้โครงสร้างด้านในนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้นะหัวน็อตแก้มหัวน็อตคานไม่เคยขยับนะครับหัวน็อตตัวในเดิมๆนะมีแต่ฝุ่นนะน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะครับตาปั๊มโตโยต้าหัวน็อตฝากระโปรงมีขยับนะฝากระโปรงก็อย่างที่ผมบอกไปว่าขยับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าบางทีมันจะต้องมีเก็บงานในเรื่องของรอยสะเก็ดหินทั่วไปนะครับแต่ฝากระโปรงเนี่ย เดิมแท้โตโยต้านะครับไม่มีใครกล้าปั๊มนะครับไม่มีใครกล้าปั๊มถ้าเป็นฝาปั๊มนะครับมันจะไม่สลักคำว่าโตโยต้านะจำไว้เลยนะคุณผู้ชมถ้าของปลอมเนี่ยมีคำว่าโตโยต้าโดนฟ้องแบบล้มละลายได้เลยนะครับอันนี้คือฝาเดิมแท้โตโยต้านะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้โครงสร้างเดิมๆเกรด A นะครับไล่เรียงมาเนี่ยหัวน็อตคานเนี่ยเดิมๆไม่เคยขยับนะครับไฟหน้าฮะไทยโคอิโตะเดิมแท้จากป้ายแดงครับหัวน็อตคานครับไฟหน้าเดิมๆครับไทยโคอิโตะนะไล่เรียงไปสวยๆประมาณนี้นะครับสำหรับ Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2019 ครับเลขไมล์อยู่ที่ 93,000 โลกับราคาที่ขายอยู่เพียง 369,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,200 รถสีดำดุๆแบบนี้ดำเงาวาวามนะคุณผู้ชมดูสินะครับสีดำดุดันนะครับหล่อนะสำหรับคนที่ชอบรถสีดำเป็นทุนเดิมนะครับหรือว่าคนที่หา Vios สักคันไว้ใช้งานไม่ติดเรื่องสีแต่หารถที่คุณภาพเกรด A แบบนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแบบนี้ประวัติศูนย์มีให้ตรวจสอบได้แบบคันนี้เพราะว่าเป็นรถหน่วยงานเข้าศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกเรื่องการ maintenance เขา maintenance ถึงนะครับเข้าศูนย์ตลอดนะครับสบายใจได้ซื้อกับผมบิวเพชรยนต์นะครับบิววีออสมือ2ครับในเรื่องของ Vios Yaris นะครับไว้ใจเชื่อใจผมสบายใจได้ นะครับสำหรับเพชรยนต์ก็เปิดมา 25 ปีแล้วด้วยนะครับมาตรฐานแบบรถ 450 คันนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องการันตีให้คุณผู้ชมได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วตรวจสภาพรถให้ฟรีอีก 274 จุดครับต่างจังหวัดออกได้ครับกับ Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2019 คันนี้ไมล์ 93,000 โลนะครับกับราคาที่ขายเพียง 369,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,200 ใครสนใจติดต่อมาครับ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับเป็นเบอร์โทรติดต่อผมโดยตรงนะครับเป็นไลน์โดยตรงเป็นไลน์ส่วนตัวเลยใช้กับครอบครัวเลยนะครับติดต่อผมได้โดยตรงเลยที่เบอร์แล้วก็ไลน์นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ